สวัสดีค่ะ คลิปนี้ลินจะมาสอนทำดอกลิลลี่ พับดอกลิลลี่นะคะ วัสดุก็มีธนบัตร 1 ดอกเนี่ยใช้แบงค์3ใบนะคะ 2 กลีบเท่ากับ1ใบ 1ใบ 2ใบ 3ใบนะคะ มี ธนบัตร สกอตเทป กรรไกรเพื่อตัดสกอตเทปนะคะ แล้วก็ ลินจะสอนเข้าดอกด้วยก้านลวดนะคะ แล้วก็ คัตเตอร์แบบไซส์เล็กเอาไว้กรีดกลีบให้มันงงนะคะ แล้วก็เกสร แบบนี้นะคะ เกสรลิลลี่ ถ้าเป็นธนบัตรแบงค์50สีฟ้าลินจะใช้เกสรสีแดงหรือสีส้ม ถ้าเป็นแบงค์ร้อยลินจะใช้เกสรสีเหลืองนะคะ ใช้เกสร5ก้านนะคะ กับ ตุ้มตรงกลาง มันจะเหมือนลิลลี่เลยอะค่ะ จะเหมือนดอกลิลลี่จริงๆเลย นะคะ แล้วก็ใบ นะคะ เริ่มกันเลย ลินจะใช้แบงค์ร้อยในการพับให้ดูนะคะ คลิปนี้ค่อนข้างยาวนิดนึงเพราะว่า พับยากเหมือนกัน รายละเอียดเยอะ เริ่มจากพับครึ่งนะคะ พับให้เนียบเลยนะคะ กรีดเอาให้คม กลีบเอาให้คมเลย ไม่นั้นมันจะไม่ออกมาเป็นอย่างนี้ มันจะแบบฟูๆอะค่ะ แล้วก็พับ จาก ปลายด้านนี้จนถึงปลายด้านนี้ ส่วนตรงกลางจนถึงปลาย มันจะเบี้ยวนะคะ ไม่ตรง เพราะว่าถ้าเป็นแบงค์50มันจะพอดีเป๊ะเลย แต่แบงค์ร้อยเนี่ยเขาจะยาวกว่านิดนึงนะคะ ปลายนี้ จนถึงกึ่งกลาง ขอวางนะคะ เราจะสังเกตว่ามันไม่พอดี นะคะ 3 ชิ้นทำแบบนี้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องสนใจตรงนี้นะคะ เราสนใจตรงนี้ เพราะตรงนี้จะเป็น1กลีบ นะคะ แล้วก็พับครึ่ง สนใจตรงนี้เท่ากัน แล้วก็ตรงนี้ ถ้าตรงนี้ยิ่งเท่ากันยิ่งสวยใหญ่เลยนะคะ ดอกจะได้ไม่เบี้ยว 3 ชิ้น ชิ้นที่2แล้ว พับครึ่งตามแนว กว้างนะคะ แล้วก็พับจากปลายนี้ไปถึงกึ่งกลาง กรีดให้เนียบเลยนะคะ แล้วก็พับออก ชิ้นที่3พับครึ่งตามแนวขวาง แล้วก็พับปลายจนถึงมุมตรงกลาง ปลายอีกด้านหนึ่ง จนถึงมุมตรงกลางที่เราพับครึ่งไว้ พลิกกลับ พับครึ่งเหมือนเดิม ครบแล้วนะคะ 3 ชิ้น ทีนี้เราจะมาติดสกอตเทปกัน ลูกค้ารินบางคนถามว่า พี่ทำได้ไงอ่ะ พี่ตัดเหรอ เราจะมาเฉลยกันนะคะ ว่าเราไม่ได้ตัด นี่นะคะ มุม นี่คือปลายแหลม ปลายแหลม วางชิดกันนะคะ เราจะมาติดสกอตเทปตรงนี้ ทั้ง3ชิ้นประกบกันเลย บางคนถ้าพับแล้ว ตรงนี้ไม่เท่ากันไม่เป็นไรนะคะ เน้นตรงนี้ให้เท่ากันนะคะ ดึงสกอตเทปยาวนิดนึง เผื่อเราตัดได้ไม่เป็นไรตัดออก ระวังโดนธนบัตรนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้ยังเป็นปลายแหลมนะคะ ปลายแหลมเข้าหาตัวเรานะคะ พลิกกลับ ปลายแหลมเข้าหาตัวเรา วาง ให้มันสนิทนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ชิดกันสนิทแบบนี้เลย แล้วก็ดึงสกอตเทป ยาวนิดนึงไม่เป็นไร เกินไปตัดได้ แต่ถ้าไม่พอแล้วเราต้องมาดึงอีกชิ้นแปะแล้วมันจะไม่สวย ชิ้นที่2ประกบกัน เดี๋ยวเราจะประกบชิ้นที่2กับชิ้นที่3ตัดให้ไม่เห็นสกอตเทปเลยนะคะ จะสังเกตว่าจะได้แบบนี้แหละ นะคะ บางคนจะเริ่มงงๆ แต่จะเป็น6กลีบแล้วค่ะ ตอนนี้ ชิ้นสุดท้ายเราก็ มาแปะ ให้เขาเหลือฝั่งเดียวแบนๆอย่างเงี้ยค่ะ มันจะสนิท เอ๊ะ เดี๋ยวนะคะ โทษที ให้ชิ้นหนึ่งอยู่ฝั่งหนึ่ง แล้วอีก2ชิ้นอยู่อีกฝั่งหนึ่ง นะคะ มันจะต้องฝืนนิดนึงอะค่ะ เพราะมันขึ้นอยู่กับการพับของเรา ถ้าเรา พับ เบี้ยวทีนี้มันก็จะติดลำบากแล้ว เนี่ยของลินพับไม่ดีแล้ว มันจะเกยกันนิดนึง ไม่เป็นไรค่ะ ก็ติดสกอตเทป ตัดส่วนที่เกินออกนะคะ ถ้าเพื่อนๆดูคนไหนดูแล้วงงๆก็ให้ดูหลายๆรอบนะคะ จะได้ค่อยๆทำ เพราะว่ามันเข้าใจค่อนข้างยาก พับยากกว่ากุหลาบเยอะเลย อย่างนี้แล้วนะคะ แล้วก็ พับคล้ายๆนกอะค่ะ แบ่งข้างละ3 เปิดขึ้นมา1กลีบ กึ่งกลาง พลิกกลับนะคะ แกนกลางของเส้นนี้กับเส้นนี้อันเดียวกัน กรีด รอยพับให้เนียบเลยนะคะ ดอกจะสวยไม่หยุดสวยอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ ค่อยๆพับไปทีละกลีบเรื่อยๆค่ะ พับทบไป เนี่ย ถ้าเราพับตรงตรงนี้จะตรง พับครึ่งปุ๊บมันจะตรงเลย แล้วก็ ทั้งหมดมี6กลีบ พับกึ่งกลาง นะคะ มันจะต้องเป็นเส้นเดียวกันหมดเลย นะคะ กรีดให้เนียบ เรียบแล้วก็คม นะคะ แบบนี้ พับกลับไป ค่อยๆไล่ทีละกลีบ 2แล้วนะคะ อันนี้กลีบที่3นะคะ กลีบที่3แล้วเราพลิกกลับมาฝั่งนี้ จะได้จับถนัดขึ้น ดึงขึ้นมา นิ้วสอดเข้าไปกลาง ดูจากแนวนี้ก็ได้ พับกลับเข้าไป ดึงขึ้นมา นิ้วสอดเข้าไป ปลายอันนี้จะต้องตรงกับปลายฝั่งตรงข้าม กลีบสุดท้ายแล้วค่ะ เพื่อความถนัด เราจะแบ่งสองข้างให้เท่ากันเลย ข้างละประมาณ 2 กลีบกับ3 กลีบ นี่กลีบสุดท้ายกลีบที่6 ปลายเท่ากันหมดเลย เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาฝั่งนี้ นี่ฝั่งก้น นี่ฝั่งหัว เอาฝั่งหัวเข้าหาตัวนะคะ พับคล้ายๆนก ดันขึ้นมา แล้วก็พับเข้าไป จนถึงปลายแหลม ก็คือปกติที่ลินบอกว่า มันเป็นมุมของกระดาษจุดกึ่งกลางที่เราพับเป็นรอยอะค่ะ สองข้าง เหมือนนกเลยค่ะ เพียงแต่ว่านกตัวนี้มีหกปีกหรือเปล่า <laughs> แล้วก็ดันขึ้นไป ค่อยๆนะคะ ใจเย็นๆ หนึ่งกลีบผ่านไปแล้ว คนส่วนใหญ่พับไม่ค่อยเป็นนะคะ แล้วบางทีก็ไปดูหนังสือก็ดูแล้วก็ไม่เข้าใจ อันนี้บอกตรงๆว่ายากจริงๆ แล้วก็พลิกกลับอีกด้านหนึ่ง เราจะค่อยๆทำไป เพื่อความไม่มันไม่หนาเกินไป มันจะเป็นฝั่งละ3นะคะ พลิกกลับเสร็จแล้วก็มาทำ พับขึ้นไป เหมือนนกเลย แต่ถ้าใครพับไม่เป็นแล้วให้ไปหัดพับนกก่อนก็ได้นะคะ เพราะถ้าพับนกเป็นแล้วมาพับอันนี้ก็ไม่ยาก เพราะว่าพิธีการใกล้เคียงกัน อันนี้พยายามให้ชิดแล้วก็ปลายแหลม เพราะมันก็คือกลีบของลิลลี่นั่นเอง แล้วก็พับกลับลงมา สังเกตว่าลินจะรีดจนเนียบเลย หลายคนถามว่าทำไมลิลลี่พี่สวยจัง บอกโหนิ้วพี่บวมไปหมดเลย หรือบางคนลินถนัดที่จะใช้นิ้วอะค่ะ บางคนก็อาจจะใช้ด้ามของกรรไกรช่วยกรีดก็ได้นะคะ พับขึ้น นี่กลีบที่3แล้วค่ะ เมื่อกี้นี้เราพับไป2กลีบแล้วเนาะ ที่3 ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูแล้วไม่เข้าใจก็ค่อยๆเปิดดูหลายๆรอบนะคะ ทำความเข้าใจกับมันก่อน ดูสัก 2-3 รอบแล้วค่อยหากระดาษมาพับก็ได้ วิธี พับก็คือเหมือนกันอย่างที่ลินบอกว่าอาจจะหากระดาษ A4 มาตัดให้มันพอดีกับ ธนบัตรนะคะ มันก็ไซส์ประมาณ 7 ครึ่งคูณ 15 ค่ะ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ลองพับไปเรื่อยๆ พอเราคิดว่าเราพับสวยแล้วเราก็ลองเอาธนบัตร การพับดอกไม้แบงค์เนี่ยลินเน้นว่าธนบัตรจะต้อง มาเป็นแหนบเลยค่ะ เรียงเบอร์มาเลย ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะคะ มันถึงจะสวย เพราะว่าถ้าผ่านการใช้นานมาปุ๊บ ธนบัตรจะเก่าช้ำ แล้วก็พับออกมาแล้วมันไม่สวยอะค่ะ มันเหมือนแบบ ดอกไม้เฉาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ นี่กลีบที่3นะคะ รีดให้เนียบเลย พับกลับไป พับขึ้นนะคะ แหวกด้านข้างแล้วพับขึ้น หรือถ้าใครบอกว่า โอ้โหพี่มันยากลำบากขนาดนี้ แต่หนูอยากได้หนูไม่มีเวลาเรียน ไม่มีเวลาหัดพับ จะให้เพื่อนพรุ่งนี้แล้ว ก็ โทรมาเลยค่ะ หรือเข้าไปดูในเว็บก่อนก็ได้ มีหลายแบบ กุหลาบกับลิลลี่ไม่เหมือนกันนะคะ ลิลลี่บังคับใช้3ใบ แต่กุหลาบสามารถเล่นระดับได้ บางทีเป็นดอกตูมก็ใบเดียว ก็คือไส้ตรงกลาง นะคะ นี่กลีบที่6แล้วค่ะสุดท้าย แล้วก็ใหญ่เป็นจนถึงขนาดที่ลินเคยบอกว่า 19 ใบกุหลาบภูพิงนะคะ พับทุกอันเลย ทั้งหมด6กลีบ ครบแล้วนะคะ กรีดให้เนียบเลย แล้วก็ทีนี้พลิกออกมาด้านที่มีปลายแหลมอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ 1กลีบ 2กลีบ 3กลีบ ข้างละ3กลีบนะคะ 1กลีบ 2กลีบ 3กลีบนะคะ แบบนี้พลิกออกมาด้านปลายแหลมที่มีปลายแหลมแบบนี้นะคะ พับกลับเข้าไป ตรงนี้ให้ชิดเส้น ด้านบนตรงกลางเนี่ยให้ชิดเส้น ปลายแหลม ตรงนี้จะหนานิดนึงเพราะว่ามันมีสกอตเทป ค่อยๆจับอะค่ะ ใจเย็นๆ ยิ่งหนามากยิ่งกรีดมาก ตรงนี้ยิ่งบวม ยิ่งเจ็บ แต่ถ้าไม่กรีดดอกมันก็จะออกมาไม่สวย อันนี้1แล้ว พับกลับเก็บเข้าไป พลิกกลับไปพับอีกด้านหนึ่ง สองด้านจะได้หนาเท่าๆกัน เวลาเราจับมันจะได้จับง่าย พับเข้าไปถึงเส้นนะคะ สังเกตว่าฝั่งนี้ยังเป็นปลายแหลมนะคะ ไม่ใช่ฝั่งเรียบๆนะคะ ฝั่งเรียบๆคือด้านนี้ มันก็ไม่ยากไม่ง่ายนะ สำหรับคนสนใจทางด้านนี้หรือชอบ พลิกกลับไป กางออกมา เอาด้านปลายแหลมออก นะคะ กางออกมา เอาด้านปลายแหลมออก กลีบที่3แล้วนะคะ เมื่อกี้นี้1กับ2กรีดให้เนียบนะคะ เรียบเลย เอาให้คมเลย ดอกไม้เราจะได้สวย พับกลับเข้าไป กางออกมาปลายแหลมอยู่ด้านนี้นะคะ อันนี้พับเข้าไป พลิกออกมาปลายแหลมอยู่ด้านนี้ 2กลีบสุดท้ายแล้วค่ะ เพื่อนๆแนะนำว่าให้เพื่อนๆดูสัก 2-3 รอบเนาะ เอาทำความเข้าใจให้ได้ก่อนแล้วค่อยเริ่มพับ เพราะถ้ามาถึงเปิดมาปุ๊บลองพับตามยังงงเลย นะคะ 1 2 3 4 5 6 ครบแล้ว เป็นลิลลี่แล้ว ลินจะพับแบบนี้เก็บไว้ใส่ซองพลาสติกไว้ เวลาลูกค้าสั่งลินก็จับออกมาปุ๊บแล้วลินก็กรีดดอกแล้วก็เข้าช่อ เพราะว่าถ้ารอลูกค้าสั่งแล้วมาพับบางทีไม่ทัน อันนี้ใช้คัตเตอร์เล็กนะคะ เบาๆนะคะ ไม่ต้อง กำลังดีอะค่ะ ไม่ต้องแรงเกินไป กรีด ทีละใบ เน้นตรงเนี้ยจะสวยขึ้นด้านข้างโค้งๆอะค่ะ จับให้แม่น จับให้มั่นมือนะคะ อย่าให้หลุด เนี่ยก็จะเป็นละ ไม่ยากไม่ง่ายเนาะ หวังว่าเพื่อนคง ทำได้ หรือใครถ้า โอ้โห พี่ไม่ไหวจะเคลียร์ นะคะ ก็โทรมาสั่งได้ แต่ขอเวลาล่วงหน้านิดนึงนะคะ ยิ่งบางทีช่วงเทศกาล ปีใหม่ ช่วงงานรับปริญญาเยอะๆ ขอเวลาสัก 2-3 วัน โทรล่วงหน้าสัก 2-3 วัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะมันมีกว่าจะนัดรับกัน คุณสะดวกเราไม่สะดวก เราสะดวกคุณไม่สะดวกเงี้ยค่ะ ก็เผื่อเวลานิดนึง 4แล้ว 5 6 จับให้มันเป็นคู่อะค่ะ สวยไม่สวยอยู่ที่เรากรีดด้วยนะคะ พับให้ตรงให้เนียบตั้งใจกรีดให้สวยมันก็จะออกมาสวย หนึ่ง สอง สาม จับด้านในนะคะ สี่ ห้า หก เป็นแล้วดอกลิลลี่ นะคะ ทีนี้จะสอนวิธีการทำ เข้าก้านนะคะ จับเกสรทั้งหมด 5 ก้าน นะคะ มาเรียงให้เสมอกัน อันนี้ตุ้มของเขา อยู่ด้านบนเว้นระยะประมาณเท่านี้ค่ะ ประมาณเซนหนึ่ง นะคะ ลองทาบดูก่อน ต้องใช้สกอตเทปด้วย ลืมบอก ลองทาบดูก่อน แล้วก็กะระยะ เกสรต้องสูงกว่าดอก หน่อยนึง เพื่อเวลาเราดึงให้มันโค้งๆ ให้มันเหมือนดอกจริงอะค่ะ ประมาณนี้ได้แล้วเนาะ จับให้แม่นนะคะ เพราะมันมีทั้งหมด6ก้านนะคะ แล้วก็ดึงสกอตเทปไม่ต้องเยอะไม่ต้องน้อยนะคะ กะเอา พอดีพอดี แล้วก็เสียบ ตรงนี้มันไม่ใช่ทำให้แบงค์ธนบัตรขาดนะคะ มันคือมุมทั้ง3มุมมารวมกัน ใส่ลงไป อ๋อ เมื่อกี้นี้ลืมดึง ต้องดึงเกสรให้มันแยกออกมาก่อน เพราะใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวมันจะแยกลำบากแล้ว จะเริ่มเป็นลิลลี่แล้ว ค่อยๆดึงนะคะ เพราะว่าถ้าดึงพรวดทีเดียวแล้วมันจะหลุดออกจากก้านไปเลย เอาแค่ปลายเนี้ยให้ใกล้ๆกับโคนดอก ประมาณนี้นะคะ กดให้แน่น พันสกอตเทป2รอบ เนี่ย ดึงยังไงก็ไม่หลุดค่ะ นอกจากคุณค่อยๆคลายสกอตเทปออก เพราะงานของลินจะค่อนข้างแน่นมาก เพราะว่ากลัวทรัพย์สินของลูกค้าเสียหายเหมือนกัน ถืออยู่ดึงหลุดติดมือไปเลย แล้วก็ ใส่ใบ ใส่อย่างนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วดอกลิลลี่ คลิปนี้หวังว่าคงจะไม่ยาวเกินไปเนาะ ไม่ยากไม่ง่าย ถ้าเพื่อนตั้งใจก็ ค่อยๆทำก็ทำได้ ดอกลิลลี่เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ